กลับมารับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับนี่คือศึก CPF ยอดมวยโลกนะครับเราก็พาทุกท่านมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่สวนสาธารณะสะพานหินครับต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้สุดคุ้มเลยครับนอกเหนือจากมวยไทยที่เราได้ติดตามทุกวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์แล้วนะครับในศึกพี่ดีและก็มวยมันศุกร์สัปดาห์นี้วันนี้แหละครับเราได้ดูมวยสากลนัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีนี้ด้วยครับพี่บอล
ครับผมถือว่าเป็นรายการนัดใหญ่ครับ เพราะว่านอกจากการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกในรุ่นมินิมัมเวทของ Knockout CPF แล้ววันนี้คุณน็อตคู่แรก โอ้โห
ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่ากุมารดอยเคยต่อยมวยไทยนี่โอ้โหต้องบอกว่าชั้นแนวหน้าค่าตัวเงินแสนครับหันมาต่อยมวยสากลอาชีพในไฟแรกผลงานจะดีมากแค่ไหนวันนี้เราได้ดูแน่นอนครับ
ครับ ครับผมอ้าวขอแนะนำตัวเลยนะครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับ วันนี้เป็นนักชกดังจากจังหวัดเชียงใหม่ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับกุมารดอยเพชรยินดีอาคาเดมี่
ส่วนมุมน้ำเงินนี่เป็นลูกหลานย่าโมโคราชนะครับเป็นมวยดาวรุ่งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจ มรกตขาวปอปฐมชัย ครับคู่นี้ชกกันในพิกัด
นะครับอาจารย์สุเนศคำชูครับ
เชิญรับชมความมันได้เลยครับนี่คือคู่เปิดหัวความมันครับในศึก CPF ยอดมวยโลก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็พามาที่เวทีชั่วคราวนะครับลานอเนกประสงค์นะครับสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ทางช่องทูพยูถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมกันคู่แรกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ ทางด้านมุมแดงก็คือกุมารดอยนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่น้ำเงินมรกตขาว ปอปฐมชัยนะครับ นี่เลยครับวันนี้มาดูมวยสากลกันก่อน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่สุเนศคำชูนะครับ
นี่แหละครับวันนี้รายการใหญ่นะครับศึกยอดมวยโลก CPF ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับทางจังหวัดภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเทศบาลนครภูเก็ตครับสวนสาธารณะจังหวัดภูเก็ต หอการค้าจังหวัดภูเก็ตพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับสำนักงานการเกษตรจังหวัดภูเก็ต แล้วก็แม่งานใหญ่ของเราเลยครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนรวมถึงบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดบริษัท CPF Trading จำกัดผลิตภัณฑ์ CP พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์5ดาวครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับทางด้านของกุมารดอยนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยไทยระดับแนวหน้าคนหนึ่งเลยนะครับวันนี้มาเจอกับนักมวยสากลนะครับที่ว่าผ่านสังเวียนมาหลายครั้งเช่นกันนะครับโดยเฉพาะทางด้านของกุมารดอยวันนี้เป็นการ turn pro ชกมวยสากลอาชีพครั้งแรกนะครับก็จับตาดูนะครับเพราะว่าเป้าหมายนั้นอยู่ที่เข็มขัดแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์นะครับสถาบันใดสถาบันหนึ่งครับ
มาบนเวทีครับ ฝ่ายแดงก็คือทางกุมารดอยน้ำเงินมรกตขาวน็อกหรือไม่น็อกนะครับ ก็ในทีมงานของเพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่นนะครับ
นี่แหละครับยกแรกเดี๋ยวเราต้องมาดูครับในการ turn pro ชกมวยสากลครั้งแรก โปรแกรมโอ้โหสวยครับ 1-2 ของกุมารดอยแต่ว่าอย่าประมาทนะครับ นักชกฝ่ายน้ำเงินมรกตขาวนี่ถือว่าถ้าในเชิงสากลนี่กระดูกประสบการณ์นี่ ชกมาแล้วเยอะครับแต่ว่ากุมารดอยนี่ในแบบสากลนี่ใหม่ถอดด้ามแต่ว่าใหม่แบบคุณภาพเลยครับอาหมิง
คู่นี้ชกในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะฝ่ายแดงกุมารดอยเพชรดีอะคาเดมี่น้ำเงินมรกตขาวนะครับป.ปฐมชัย มาดูว่าจะลงยกไหนน็อกหรือไม่น็อกหรือว่าคะแนน
ครับ เรียกว่าทางด้านของกุมารดอยนี่ก็มีการ ซ้อมมาเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการชกมวยสากลอาชีพเพียงครั้งแรกนะครับแต่ก็อยู่ภายใต้การขัดเกลาของชัดชัยสาวสกุลนะครับเรียกว่ามีการเตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับว่าไฟนี้มาเจอกับนักชกที่มีประสบการณ์ทางมวยสากลมากกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
นี่ครับเป็นไฮไลท์ภาพช้านะครับของยกที่ผ่านมา ฝ่ายแดงก็คือกุมารดอยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ น้ำเงิน ก็คือ หยกขาวปอปฐมชัยเดี๋ยวเราดูครับยก2เชื่อว่ามายกนี้ครับความดุเดือดความเข้มข้นนี่
เอาละครับมาเริ่มกันในยกที่2แล้วครับก็มาดูกันนะครับว่ากุมารดอยนะครับวันนี้เทิร์นโปรอาชีพครั้งแรกนะครับทั้งคู่ก็เป็นมวยขวาด้วยกันนะครับโอ้โหเรียกว่าโชคชัยเองก็มีการเตรียมตัวที่ดีแล้วก็รูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นมวยสากลอาชีพล้วนๆเลยนะครับทางด้านของโชคชัยแล้วก็หมัดแย็บนะครับแล้วหมัดขวาตรงก็ออกได้สวยมาดูว่าทางด้านของกุมารทอยซึ่งเป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งนะครับวันนี้จะเบียดได้ขนาดไหนครับ
มาบนเวที ฝ่ายแดงกุมารดอยน้ำเงินมรกตขาว แม่ ดูแล้วนะครับยกนี้ยกสองเทิร์นโปรครั้งแรกของกุมารดอยแต่ว่าปกติก็เป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งก็ดีอยู่ด้วยฉะนั้นวันนี้นะครับ ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ
นี่ครับ โปรแกรมวันนี้ครับถือว่ายิ่งใหญ่ครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทางเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับรวมกับทางจังหวัดภูเก็ตครับจัดกิจกรรมไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ ก็นอกจากจะมีมหกรรมมวยสากลระดับแชมเปี้ยนโลกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วครับยังมีกิจกรรมการขายสินค้านะครับเพื่อลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนครับก็ภายในบริเวณงานนี่แหละครับสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตเรียนเชิญกันได้นะครับ
มาลุ้นบนเวทีก่อนนะครับ ฝ่ายแดงกุมารดอยน้ำเงิน มาดูว่าต้านอยู่หรือไม่อยู่นะครับมรกตขาว
อยู่ในช่วงยกที่2นะครับโอ้โห มีบวกมีสวนตลอดครับสำหรับมรกตขาว นี่ครับ ไฟแดงกุมารดอยก็คืออยู่ในแผนการสร้างแล้วครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์เล็งเห็นครับว่านักชกคนนี้นี่อนาคตจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ครับในการ อุ่นเครื่องนะครับและในการ turn pro ไปเรื่อยๆเพื่อที่ดันเข้าสู่อันดับโลกในสถาบันหลักต่อไป มาดูไฟแรกครับไฟแรก วันนี้ก็มาถึงยกที่2ถือว่าผลงานนี่น่าพอใจเลยครับคุณอาสมิงขาว
น่าลุ้นนะครับในรุ่นนี้ในรุ่น120 ปอนด์นะครับในรุ่นแบนตัมเวทนิดๆเอาฝ่ายแดงกุมารดอยนะครับมรกตขาวน้ำเงิน คู่แรกวันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนนะเทรโปของทางกุมารดอยหมดยกก่อน ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ มาดูภาพไฮไลท์นะครับของยกที่2ที่ผ่านมานะครับฝ่ายแดงก็คือกุมารดอยน้ำเงินมรกตขาว มา วัดดวงเลยอ่ะเทิร์นโปรครั้งแรกของกุมารดอยด้วยนะครับ เอา ผ่านมา2ยกนะครับมาลุ้นกันต่อยก3นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด21สาขาเข้าสู่บริการ19แห่งแล้วก็รับประกันยนต์ตั้ง8ปีรถผูถึง10ปีเลยทีเดียวนะ02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์แล้วก็ CP นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็ชิงเชิงผูเซนเจียวหนังวางทั่วประเทศ02 688 2324นะครับ
เอาละครับเริ่มเบียดมาแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของกุมารดอยนะครับมาดูกันทางด้านของมรกตขาวนะครับมวยฝีมือนะครับแต่ว่ามีหมัดแยบซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตอนนี้ไม่แลกไม่ปะทะโอ้โหขวาลำตัวนะครับของกุมารดอยเรียกว่าเข้านี่รุนแรงเหลือเกินนะครับแต่ละหมัด
นี่ครับเดินทางมาถึงยกที่3นะครับ ของการถ่ายทอดสด ศึกยอดมวยโลก CPF ครับวันนี้ก็อย่างที่เรียนไว้แล้วครับรายการใหญ่ โอ้นี่ครับ ถือว่าเป็นคู่อุ่นเครื่องคู่แรกแต่ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ไฟแรกนี่กุมารดอยครับต้องโชว์ผลงานให้เต็มที่ต้องให้เข้าตาแล้วครับทีมงานผู้สนับสนุนถ้าโชว์ผลงานดีนี่ไฟต่อไปครับจะเป็นกุมารดอย CPF ครับ
นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับประธานหน่วยการจัดการแข่งขันกิติมศักดิ์นะครับท่านผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับนายณรงค์วุ้นซิ่วนะครับวันนี้ท่านให้เกียรตินี่นะครับมาเป็นประธานหน่วยการจัดการแข่งขันด้วยคู่แรกวันนี้มาดูเทรนโปของทางกุมารดอยแดงนะครับน้ำเงินมรกตขาวต้านอยู่หรือไม่อยู่นะครับเพราะว่ากุมารดอยนี่ปกติเป็นมวยหมัดอยู่อ้าวโอ้โหฮุกซ้ายมาสองหมัดกะเอาเก็บกะเอาอยู่เลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เริ่มเบียดแลกกันอย่างแรงแล้วนะครับโดยเฉพาะทางด้านของกุมารดอยโอ้โหฮุกขวานะครับเข้าเต็มไปทางแต่ว่ามรกตขาวนี่ก็รัดกุมเหมือนกันนะครับพยายามจะบวกเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเรียกว่าคุณมาอะไรนี่ผมคืนตลอดโดยเฉพาะหมัดขวานี่ก็ดักบวกนะครับแม่นยำเหมือนกัน
ตามกันต่อครับ ฝ่ายน้ำเงิน เดี๋ยวดูครับกุมารดอยดูทรงกันแล้วนี่ อยู่ในช่วงปลายยกที่3นะครับ ขยับเบียด นี่ครับการแก้ไขสถานการณ์เจอกับมวยที่ถอยหนีหมด
นี่แหละครับมาดูนะครับช้าๆหน่อยกุมารดอยกับมรกตขาวนะครับ นี่แหละมา เต็มเป่าเลยอะ ต้อนแล้ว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 โอ้โหซ้ายไปหมัดหนึ่งมรกตขาวยังทนไหวผ่านมา2ยกนะครับ
เดี๋ยวติดตามครับกำลังจะขึ้นยกที่4รูปเกมกำลังสนุกดูเดือดตื่นเต้นเลยครับ นี่ ฝ่ายน้ำเงินครับมรกตขาวปอปฐมชัย ส่วนฝ่ายแดงนี่ครับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ ก็ตามประวัติก็เป็นนักชกที่เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับกุมารดอยนะครับแล้วก็มาเติบโตอยู่ที่ทางสุราษฎร์ธานีครับ ส่วนมรกตขาวนักชกจากจังหวัดนครราชสีมายก4ก็ถือว่ามาถึงตรงนี้ครับกุมารดอยเดินเปิดเกมตลอดครับมาอยากจะเร่งน็อกอยากจะโชว์ฟอร์มสวยๆ
เอาละครับ ตอนนี้เริ่มเบียดแล้วนะครับทางด้านของกุมารดอยเรียกว่าเครื่องเริ่มร้อนนะครับแล้วก็โอ้โหหมัดนี่เน้นลำตัวก่อนนะครับเรียกว่าขึ้นลำลงลำตัวแล้วก็สลับใบหน้านะครับโอ้เรียกว่าออกหมัดได้ตลอดเหมือนกันทางด้านของกุมารดอยพยายามเบียดโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนทางด้านของมรกตขาวนะครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้ครับ
มาบนเวทีนะครับกุมารดอยแดงกะจะเก็บให้ได้ มรกตขาวน้ำเงินนะครับตั้งหลักไว้ มันดอยตอนไปเรื่อยนะครับปกติเป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับแข็งแรง วันนี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก120เทิร์นโปรครั้งแรกของกุมารดอยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทาง CP นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับคุณอดิเรกศรีปาทักษ์ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับในนามของ CP แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด21 สาขา 02 นะครับ 662 6555 จากเคมอเตอร์ครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดครับมาโนดาร์คแฮร์แชมพูย้อมผมดำพร้อมด้วยวิตามินมาโนโปรวิตบำรุงร่างกายขอขอบพระคุณครับ ชมกันต่อ โอ้ยกุมารดอย มา มรกตขาวครับมากอดไว้ก่อน มาชักชกนี่เข้าเป้าเรื่อยๆครับ
เอาเข้าใกล้ไปเรื่อยกุมารดอย ยกนี้ยก4แล้วนะ ผ่านมา3ยกยังเก็บไม่อยู่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับรอรางวัลอยู่ที่จะมอบให้เยอะเลยทีเดียวขึ้นเวที เอาตอนไปเรื่อย
เอานะครับพยายามเบียดไปเรื่อยนะครับทางด้านของกุมารดอยโอ้โหทางด้านมรกตขาวเองนี่ก็รู้นะครับว่าโดนไปหนักๆหลายหมัดแล้วนะครับตอนนี้ไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับพยายามจะเบียดไปเรื่อยครับทางด้านของกุมารดอยมาดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าฮุกซ้ายนะครับวืดไปหน่อยนะครับ
โอ้โหวันนี้ครับ ว่าดูแล้วทนได้แล้วนะครับมรกตขาวอ้าวแต่ว่าดูครับตอนนี้ โอ้โหกุมารดอยสวยครับมามีลูกอัปเปอร์คัต มาถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้ครบเครื่องนะครับอาวุธ สำหรับเจ้ากุมารดอยยกที่4ครับปลายยกหมดยกพักครู่เดียวครับ นี่ครับโอ้โห มาต่อยได้เข้าเป้าเยอะนะครับสำหรับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ฝ่ายแดงครับส่วน ฝ่ายน้ำเงินมรกตขาวนี่ ต้องยอมรับครับน้ำอดน้ำทนนี่ใช้ได้นะครับตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่5
ท่านผู้ชมครับผ่านมา4ยกแล้วนะครับมาลุ้นกันต่อยก5วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์เศรษฐไพฑูรย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์5ดาวนะครับโตโยต้านึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด21 สาขาเข้าสู่บริการ19แห่งรับประกันยนต์ตั้ง8ปีรถผูทั้ง10ปี 02 662 6555 จากเคมอเตอร์แล้วก็ถ้วยทองโอสถนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยทีเดียวยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแหลมทองการแพทย์ด้วยนะครับ
เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่5นะครับยกนี้ทางด้านของกุมารดอยนะครับขยับเข้าหาตามสไตล์นะครับโอ้โหทิ้งขวาลำตัวไปแล้วนะครับเอาละครับมาดูมรกตขาวพยายามจะบวกนะครับรัดกุมใช้ได้เหมือนกันนะครับโดนก็โดนไปเยอะนะครับแต่ว่ายังทนไหวนะครับทางด้านของมรกตขาวแล้วก็พยายามจะบวกหมัดด้วยไม่ยอมให้ทางด้านของกุมารดอยนี่ต่อยฝั่งเดียวครับ
มาตอนนี้ ลูกเกมนี่ดูดีกว่าเยอะนะครับสำหรับกุมารดอยฝ่ายแดงแต่ว่ามรกตขาวครับแม่แกดูแล้วรอบวกรอโต้หนักๆครับเพราะฉะนั้นกุมารดอยจังหวะเขาทำได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดประมาทนี่มีโอกาสเสียใจได้นะครับอาหมิง
เรียบร้อยได้เลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณทั้งโสมโอทีวีเพราะมีซิงด้วยนะครับคุณพิชัยกิติธิ แล้วก็คุณณรงค์พงษ์ประเสริฐการแล้วก็จงไทยกิมหมิงจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังวางทั่วประเทศเลยทีเดียวคุณสายชนเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็ บริษัทประกอบออโต้พาร์ทจำกัดลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากโดยคุณปัณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์
เอาละครับนี่เป็นเพียงการ turn pro ไฟต์แรกนะครับของทางด้านกุมารดอยนะครับก็พยายามจะเบียดประสบการณ์ทางด้านมวยสากลนะครับก็เป็นรองทางด้านของมรกตขาวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต่อยได้จังๆนี่หลายหมัดนะครับโดนไปเยอะนะครับมรกตขาวแต่ว่าถ้าทรหดยังใช้ได้นะครับหรือว่ามีโต้ตลอดเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆครับ
นี่นะครับในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเนี่ยในเรื่องคู่มวยเนี่ยต้องเล็งแล้วว่าเป็นมวยที่มีอนาคตที่จะปั้นในเรื่องมวยสากลก็เลยเบนเข็มมา turn pro ในเรื่องมวยสากลก่อนไม่ใช่เป็นมวยเข่ามวยเตะแล้วมาต่อยมวยสากลนี่ไม่ได้นะครับฉะนั้นกุมารดอยนี่เป็นมวยหมัดด้วย
ครับนักชกทุกคนนี่ที่เข้าสู่สังกัด CPF นะครับก็แทบจะทุกคนแล้วครับจะเป็นนักชกมวยไทยชั้นแนวหน้าค่าตัวเงินแสนระดับมวยเอกระดับแชมเปี้ยนนะครับถึงจะเบนเข็ม มาชกมวยสากลเนี่ยครับแบบกุมารดอยเอ้าโอ้โหมาสองหมัดเน้นๆโอ้โหแต่ว่ายังทนไหวครับ
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอานะครับตอนนี้ไล่ขยี้แล้วครับทางด้านของกุมารดอยโอ้โหยุติการชกเลยครับชุดนี้นี่ถือว่าชุดใหญ่เลยครับมรกตขาวโดนเข้าไป
นี่แหละครับกรรมการสุเมธครับชูนี่ยุติการชกเลยอ่ะ หมอจิรศักดิ์ก็ขึ้นมาด้วยเอ้า ดูแล้วมรกตขาวเรียบร้อยเลยนะครับยก5เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยเพราะคู่ ป้องกันแชมป์ด้วยนะครับของน็อกเอาท์ CPF วันนี้ อ้าว นี่แหละครับคู่แรกเดี๋ยวขอภาพไม่นิดนึง นี่แหละครับมาดูว่าลูกไหน กรรมการสุเมธคำชูนี่ดูอยู่แล้วนะครับมรกตขาวน้ำเงิน ปังปังหนึ่งหนึ่งหมัดนี่เอียงกระเทเร่มากอด ปังเข้าไปอีกหมัดหนึ่งกกหูสองแล้ว ยำเลย3 4ไม่อัปคัดซ้าย1 2เอียงกระเทเร่กรรมการทำถูกเลยนะครับสุเนตรคำชูนี่ชูมือเลย เทคนิคน็อกเอาในนี่ยกนี้เลยนะครับเรียบร้อยเลยทีเดียวนี่เพื่อป้องกันในเรื่องของอันตรายนะครับนี่ turn pro ครั้งแรกของกุมารดอย
รับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับนี่คือคู่แรกครับในศึก CPF มวยโลกในการทำงานของงานพี่ดีร่วมกับ CP นะครับคู่แรกครับจบแบบ ยกครับชูมือเลยครับกุมารดอยเพชรอาคาเดมี่ครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ใน กับมรกตขาวปอปฐมชัยครับนี่คือการ turn pro สากลอาชีพครั้งแรกของกุมารดอยครับตอนนี้ก็เล็งเป้าไปที่115 ปอนด์ครับของสมาคมมวยโลกแล้วก็สภามวยโลกครับก็ต้องติดตาม